อาทิตย์หน้า
เอาไหม เอาบอก
ว่าแล้วว่าหลังปีใหม่ต้องเยอะ
เยอะแน่นอนถ้าปล่อยให้กลับบ้านอ่ะเยอะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ
ควบคุมโรคไม่ได้
ถ้าปล่อยกลับบ้านไงก็เยอะ
โอ้สวัสดีค่ะน้องแก้มบุ
ไม่พวกกักตัวเขาก็ไม่กักจะกักยังไงเนาะโรงงานมาทำงานมันต้องรีบกลับไปทำงานมันจะกักยังไง
๋ม อยู่กับใครลูกนี่
เอาขนาดมาบ้านเราเขายังไม่กักเลย
ฮะ
ไม่กักหรอก
บางคนมาจากสมุทรสาคร
แล้วพี่ไปตกเคยไปตกปลาได้ไหม
โอ้กับน้องช้างโอ
ปลาอะไร
้
ไม่ไปตกปลาช่อน
ไม่ไลฟ์สดเหรอ
วันนี้เราก็ มาดูน้องปีใหม่เหมือนเดิมนะคะ
ไม่ ไม่
นี่ตอนช่วง
ไม่วัน
สายๆแล้วนะคะ 11 โมงกว่าแล้ว
ไอ้ตกเหยื่อปลอมเป็นไหม เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวพี่พาไป
ควานเขาไม่อยู่นะคะ ควานไปดูแลช้างอีก
นี่ทางจอย วันหน้า
4 เชือกนะคะ
เดี๋ยวมาอยู่นี่ใช่ไหม
อยู่วังทะลุนะคะ
ซื้อเหล้า
นี่
ซื้อเหล้าได้ยินซื้อเหล้า
ไปซื้อเหล้าก่อน
ไปทำไงเป็น ไปตกปลานิลที่ไหน
ควานออสเก็บกวาดบริเวณ ช้างให้นะคะนี่
ปลาเขียวตรงไหนบ้านอาริโอ
ทำแรงไม่ได้
ตัวใหญ่ไหม
ลวงลูกทำแรงทำคนนี่
ฮะ
5 นิ้วขึ้น
ห่วงลูกนะคะนี่ น้องป๊อก
ใหญ่อาศัยเหยื่ออะไร
ถ้ามันสุดอย่าให้มันจมถ้ามัน
เขาด่าไหม
หนักๆทับมาทำลูก
ไม่ให้ลูกไปไหนเลยนะคะ นี่ไม่ได้ให้ลูกออกห่างเลย
เขาห้ามไหม
ถ้าเกิดว่าลูกเดินออกห่างนี้จะใช้งวง
ได้เยอะไหม
ประคอง จะใช้งวง
ตกปลานิลได้เยอะ
ดึงลูกมานะคะนี่
วานคนเยอะกว่าจะให้กินนมเมื่อวานนู้นนาน
น้อง
ไปไหนอีกหมอ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับโรงพยาบาล
ไปยกล้อไปอัพ
ทำน้อยดีขึ้นเลยหมด
ดีอยู่ปล่อยปลาแล้วครับ
หมดแล้ว
เอาแต่ มะเหลื่อมรู้จักต้นมะเหลื่อมไหม
โอเค
รู้จักต้นมะเหลื่อมไหม
ฮะ
มะเหลื่อม
รู้ทำไม แต่หายากแต่ว่าเรา
นอนดูดีกว่า
นี่เจ้าตัวเล็ก ออกห่างแม่ไม่ได้เลยแม่ห่วงมาก
อยู่ว่ามึงว่าอยู่ว่าหนึ่ง
แม่นี้จะใช้งวงประคองลูกตลอดเลยนะคะนี่
อยู่ว่าไหม
FC
เมื่อกี้คุณหมอด้านโครงการโฆษณาจักรก็มานะคะนี่
FC พลายโค้งครับ FC ตัวยงของแท้
นี่มาดูลูกชายควานนะคะ นี่เสื้อแดงพูดเก่งมากเลยนะคะนี่ พูดไม่หยุดเลยชอบแซวแม่ควานตลอดเลยนี่
อยู่ว่ากี่ มือมั่วนี่อยู่
เฮ้เวลาหันไปแล้วไม่พูดนะคะนี่
จัมโบ้
เอ้า
FC พลายสิริ บอกพี บอก
โอ้ยจะกินนมจะกินนมน้องกินนมได้แล้วนะคะ
เบียร์ปลาดังนะเบียร์บอก
นี่ถึงแม่จะสูงน้องก็มีความพยายามเป็นพิเศษ
คลิปเอง
นี่ สุดคิดมีน้องสาวแล้ว ธัญพรก็มีน้องสาวเช่นเดียวกันนะคะ น้องแข็งแรงมากเลยนะคะนี่ โอ้ยอาปากน้อยๆดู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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบเอ้ยโอ้ยฮึบฮึบปึ๊บ นี่ได้แล้ว แม่หวงนะคะนี่ถ้าเกิดว่ามีหมาเดินมานี่จะ โยนเศษดินเศษหญ้านี้ใส่เลยนะคะหวงมาก กลัวหมามาทำร้ายลูกนะคะ พิษแม่บิดเทวังควี เคยเรื่องมั้แม่บิดเทวังควี ไอบิดนะ กินนมแล้ว นี่ควานโอ๊ตมาเฝ้าเลยนะคะวันนี้นี่ ภาพบรรยายเลยนะคะไม่มีคำพูด น้องป้ามีพูดแทนเหรอ
พูดอะไรเหรอ
ไม่รู้
ไปดูกันสั้นก่อนเนอะพอ
นี่อยู่ใต้ท้องแม่ตลอดเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับ ลูกของน้องป๊อปนะครับ แม่ช้างเชือกนี้จะเลี้ยงลูกดีมากนะครับ ถ้าลูกเดินออกห่างเขาจะเอางวงคอยกันไว้ไม่ให้ออกห่างตัวนะครับ จะเลี้ยงลูกแบบธรรมชาติมากนะครับ จะเรียนรู้ เขาจะเลี้ยงลูกได้ดีมากมากนะครับ เขาไม่ให้ลูกออกห่างนะครับ เขาจะรู้เองนะครับ ควานไม่ต้องไปยุ่งนะครับ วันนี้ก็มา ช่วยดู มาดูแลนิดนึงนะครับ คือควานเขาไป เปลี่ยนช้างอยู่ที่แม่น้ำมูลแม่น้ำชีนะครับ ก็เลยมาให้มาเฝ้าให้นะครับ เฝ้ารอเพราะช่วงนี้ยังเล็กอยู่นะครับ เราต้อง เฝ้าบ้างนะครับ ใช้งวงกันลูกไว้นะครับ ถือว่าแข็งแรงมากนะครับเพราะจะเลี้ยงแบบแม่เขาจะอยู่แบบธรรมชาตินะครับตอนที่ตั้งท้องนะครับ ตอนตั้งครรภ์จะอยู่ที่ แม่น้ำมูลแม่น้ำชีส่วนมากนะครับกินอยู่แบบธรรมชาตินะครับ กินพวกกิ่งไม้พูดสมุนไพรเยอะแยะนะครับก็เลยทำให้ลูกออกมา แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ อ๋อ แม่ช้างเชือกนี้ก็จะดุนิดหน่อยนะครับถ้าไม่รู้นิสัยก็ยังว่านะครับจะห่วงลูกมากครับ บางทีอาจทำอันตรายได้นะครับแม่ช้างเชือกนี้ แม่น้องป๊อปนะครับถ้าไม่รู้นิสัยจริงๆก็จะยากนะครับ แต่ควานนี้รู้พอรู้นิสัยนะครับ พออันนี้ได้บ้างครับ นะครับตัวเล็กครับ น่ารักครับ ถือว่า แม่ช้างเชือกนี้ให้ลูกดกลูกดีนะครับเป็นลูกเชือกที่4แล้วนะครับ สังเกตที่งวงนะครับเขาจะดันลูกไว้นะครับ เขาจะรู้เร็วจะเลี้ยงลูกแบบธรรมชาติที่สุดเลยครับช้างเชือกนี้นะครับ ไม่ให้ลูกออกห่างตัวนะครับ
นี่นมเยอะมากเลยนะคะ นี่นมอยู่ใต้ระหว่างขานะคะ FC หลายๆท่านอาจจะยังไม่เห็นนะคะ
คนแหละ มันอันนี้น่ะ
ควานเขามาแล้วนะคะ
เป็นมาบอกมา มันไปหาเป็นด้วยเมื่อคืนนี่อาทิตย์เราเรื่องเราลูกชาย
นี่นะคะนมแม่พบแม่ป๊อป
ไปแซ่บอีกแล้ว
โอ้ย
น้ำนมเยอะนะคะดู โอ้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  ลูกน้อยจะอยู่ใต้ท้องแม่ตลอดเลย
นี่ถอยอ่ะเนี่ยแกมาตายนี่ ยืนท้ายอะไรวะมึงบอก ดิยืนเราอยู่ไหนถอย นี่ไง
แล้วอีกหน่อย ควานเขาก็จะไปดูช้างต่อนะคะ
เนี่ยเราฟัง มันก็ทักกัน โอ้มันบอกลูกว่าที่จะพบอยู่ คอยแห้ง ผมไปจากใจเอาไปไปถึงผมกินข้าวแล้วผมไปผมมองดูไป ทุ่งนาของสวิงไปเลย เจอมือตัวแม่
ป๊อปนี่ลูกรุ่นสองเลยลูกสองลูกสามแล้ว อันนี้ลูกอะไร
ตัวรุ่นเล็กๆอ่ะ
ที่ว่าจะจ่องเอาไปทับ อ๋อไม่ให้จะจ่องเลี้ยง
ให้เลี้ยงลูกชายก็เลี้ยงธัญพรนะ
อ๋อแสดงว่าบ้านจะจ่องสองเชือกอยู่นู่นขาเสียตัวหนึ่งแล้วก็
สอง ของพี่เต้ ธัญพร พิชิต ครับแต่ลูกได้มันเสียนานนั่นแหละ
หนึ่งตายสองธัญพร
ครับสามารถพิชิต
สามสิบทิศ
นี่
สี่
ยังไม่มีชื่อ
ยังไม่มีเดี๋ยวให้เขาสรุปกันได้ก่อน
จะไม่ดกยังไงเนาะ
ไม่ สรุปกันก่อน
กินไม่ถึงแม่มสูง
ผมจะไปเอาให้ช้างที่นู่นก่อนมัน ก็ไม่เขา ครับ ผมอยู่เลย ฮะ ถึงแล้วน่าจะ22 23รุ่นเดียวกันเลย
พายเคนนี้ผูกไว้อยู่ที่วังทะลุนะคะ FC หลายท่านอาจจะอยากเห็นหน้าพ่อของ น้องนะคะเข้าไปดูใน
มันมีนกมีอะไรอะไรครบนะปกติมัน
งานช้างปีนี้ได้นะคะ
ก็อยู่ทุ่งนาเลย ผมก็ผมอยู่คาแล้วก็ทุ่งนา พ่อมันก็อยู่ตอนนี้ตรงนู้น อยู่คนละหลัก มันไม่ออกอาการเลยแต่ว่าอาทิตย์เหมือนกันมันเข้าก็เข้าเลย
ขนาดควานเขายังไม่รู้เลยเจ้าของเขาไม่รู้นะคะ
ไม่มีน้ำมันออกมา
ว่าช้างจะคลอดลูก เลี้ยงมาไม่เคย
มีนะ
ได้เห็น
ทุกเชือกอาทิตย์เหมือนกัน
ทาง น้องป๊อปคลอดนะคะนี่มีแต่ออกเองตามธรรมชาติเลยนะคะ
อาทิตย์หนึ่งรอบ ไม่มีดังมาเมื่อมันไปดู เมื่อวานยกล้อยกก็ยกล้อ
ดูท่ากินนม มีการโยกค่ะ
ยกล้อกินอยู่นั่นนะ
ดู
เวลาคนไปจับไม่กินเลย เราไปจับเขากินไม่กิน
เห็น
เราคอยดูยกล้อเวลานั้นชอบกินอย่างนี้จัง
คือพ่อมัน
ชอบ
จริง
จริงอ่ะเมื่อวานมันนอนอย่างนี้ ตอนเย็นเนาะ เนี่ยก็ทีมงานนี่ก็ลงเดี๋ยวนอนเนี่ยมันนอนมองขาแล้วมันสองข้าง
เพิ่งออกเมื่อวานหรือว่าเพิ่งออกเมื่อวันก่อน เมื่อวานกี่โมง
ประมาณตีสอง
วันอาทิตย์กลางคืน
ตีสองตีสามนั่นแหละ
ตีสองตีสามประมาณนี้
ควานบอกว่าคลอดเองประมาณตี 2ตี 3นะคะนี่
ออกกลางคืน
นั่งคุยกันอยู่
ตีสี่นี่แหละ กลางคืน
คืนวันอาทิตย์เช้าวันที่สี่เช้าวันจันทร์
นี่จะพูดอะไรกับต้นนะ
คืนวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์ก็ถูกแล้ว
ตีหนึ่งแล้วมันตีสี่แล้ว วันที่4เฮ้ย แล้วนี่เลยไปรับงานมานั่นกับไปตอนเย็นอย่างนี้เลย
ห่วงลูกนะคะแม่น้องปอมห่วงลูกมาก
ไปนอนรอคืนหนึ่ง ไอ้เดียวก็ที่โต๊ะจ้าง
ธรรมดานะคะแม่ช้าง
ที่นี่เฮ้ยเยอะเยอะ ป๊อป เฮ้ยเจ้าของมาแล้วป๊อปป๊อป ป๊อปไหนมาไหนมา ป๊อปสวย
สวัสดีด้วยนะคะน้องปอม
ป๊อปสวย มันนอนไปหาตินตอนนั้นไหม
วันนะวัสโม
ป๊อปช่วยนะวันเลย
มอน
สวัสดีสวยเร็ว ไปแล้วมา
อืม
อย่ามองเออ
เออ
ป๊อปช่วย กระทัดรัดดีเลยเนาะ พูดหางมันใหญ่ดี
วันนี้เอาความน่ารักของน้องปีใหม่นะคะมาฝากนะคะ
พูดหางมันใหญ่ อาจจะติดนี่เลยติดเลย มองวัดแล้วแต่ไม่ได้จังดู ผมไม่ มามาปั๊บ อนุ ประมาณนู้น มันเลยว่าความกว้างแต่ดูว่าแพทย์บอกว่า รอบตัวกับวัดอยู่ที่ปางครับ
นี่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 
อ้าว ปั๊บ ดีจ้าแพทย์ว่า มาดูว่าแพทย์ได้เลย ไม่กลัวเลยลูกสาวเลยลูกช้าง ลูกช้างเขามาให้พี่ชายเขาจับ พี่ชายเขาให้เขามาพาเขามาอันนึงเลยมัดคอ
เอ้ยโอ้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 
เขาให้พาเขามาพื้นหนึ่งมัดคอ
ไม่จับ หัวเลย <laughs> จับหน้า
เอามาปั๊บ
มาแล้วมาแล้วเออ
นี่ก็ห่วงลูก เนาะ ปัดโอ้ปั๊บปั๊บไอ้ตัวมาจ่ายยังไง ไอ้ตัวมา ต้องจับลูกมันก็จะได้ดึงลูกไว้เลย รับลูกสาวมันไปแล้วมันก็เลยกินด้วย ไอ้ตัวไปหน่อย
วันนี้เอาคลิปน่ารักของน้องช้างมาฝากนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ
ไม่นะ น้องพลอยก็ไม่ห่วงขนาดนี้ อันนี้ดึงลูกไว้เลย
สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ
อ่า อ่าฮะ
โอ
มาเลย้ มา